จิตที่ยังไม่ได้ฟอก ยากนักที่จะเห็นนิโรธสัจ ราชกุมาร ก็สัตว์เหล่านี้ มีอะไรเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในอะไร เพลิดเพลินแล้วในอะไร สำหรับสัตว์ผู้มีอะไรเป็นที่มายินดี ยินดีเพลิดเพลินในอะไรนั้น ยากนักที่จะเห็นสิ่งนี้ คือปฏิจจสมุปบาท กล่าวคือ ความที่สิ่งนี้ สิ่งนี้ เป็นปัจจัย แก่สิ่งนี้ สิ่งนี้ และยากนักที่จะเห็น แม้นสิ่งนี้คือนิพพาน อันเป็นธรรมเป็นที่สงบระงับ แห่งสังขารทั้งปวง เป็นธรรมอันสลัดคืน ซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลาย เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ หากพวกเราพึงแสดงธรรมแล้วสัตว์อื่นไม่พึงรู้ทั่วถึง ข้อนั้นจะเป็นความเหนื่อยเปล่าแก่เรา เป็นความลำบากแก่เรา โอ้ ราชกุมาร คาถาอันน่าเศร้าเหล่านี้ที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ได้ปรากฏแจ่มแจ้ง แก่เราว่าการนี้ไม่ควรประกาศธรรมที่เราบรรลุได้แล้วโดยยาก ธรรมนี้สัตว์ที่ควรถูกราคะโทสะปิดกั้นแล้ว ไม่รู้ได้โดยง่ายเลย สัตว์ผู้กำหนัดแล้วด้วยราคะ อันความมืดหุ้มห่อแล้ว จะไม่เห็นธรรม อันไปทวนกระแส อันเป็นธรรมละเอียด ลึกซึ้ง เห็นได้ยาก เป็นอนู ดังนี้